วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชม มาเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการทำให้ต้นอะโวคาโด เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะหรือพูดง่ายๆก็คือวิธีการบำรุงต้นให้อวบอ้วนสูงใหญ่นะครับในเวลาอันรวดเร็วเขาทำกันอย่างไร นะครับต้นอะโวคาโดที่ท่านผู้ชมมองเห็นนี้เป็นต้นอะโวคาโดที่มีอายุย่าง2ปีแล้วนะครับ วันนี้วันที่10 วันนี้วันที่10มีนาคม2566นะครับถ้าหากว่า วันที่4เมษายนเมื่อไหร่ก็จะครบ1ปีก็คือห่างประมาณ1เดือนแค่นั้นเองก็จะครบ2ปีแล้วนะครับอันนี้คือต้นอะโวคาโดที่2ปีนะครับ ทีนี้ต้นที่ ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็คือ1ปี11เดือนเหมือนกันนะครับบางต้นก็ให้ผลผลิตแล้วก็คือให้ลูกให้ผลแล้วเรียบร้อยดังที่ท่านเห็นนี้นะครับ ไม่ต้องรอถึง3ปีต้นมันก็แข็งแรงสมบูรณ์สามารถผลิดอกออกผลได้นะครับตามความอุดมสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นไม้นั่นเองทีนี้ ก็มีบางต้นที่ มันตายไปแล้วเราก็ปลูกซ่อมนะครับ ทีนี้ก็มีคนก็ถามว่าครูม่อนมีเทคนิคอะไรยังไงที่จะทำให้ต้นไม้โตเร็วที่ไม่จำเป็นต้องรอถึง3ปีนะครับ ครูม่อนก็ เอาความรู้ตรงนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปใช้ กับไม้ผลของท่านได้ทุกชนิดนะครับเพราะไม้ผลส่วนมากแล้ว มันก็มี การหากินบนผิวดินเหมือนกันนะครับต้นอะโวคาโดต้นทุเรียนต้นเงาะต้นลางสาดลองกองพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ ผมก็เคยทดลองมาในต้นอะโวคาโดนะครับ ก็คือ ทำแล้วก็เห็นผลอย่างที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะครับก็คือต้นมันสูงใหญ่นะครับในเวลาอันรวดเร็วนะครับไม่ต้องรอถึง3ปีนะครับมันก็จะออกผลแล้วนะครับในลักษณะนี้ทีนี้ต้นที่ครูม่อนสาธิตต่อไปนี้จะเป็นต้นที่ครูม่อนปลูกซ่อม นะครับเนื่องจากว่าตรงบริเวณนี้เป็นที่ลุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็ดินหรือเนินดินที่เคยทำนั้นมันก็ยุบตัวลงไปรากแช่น้ำบางต้นก็ตายและครูม่อนก็ปลูกซ่อมนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มทำนะครับในต้นอะโวคาโดของเราตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตั้งหลังจาก6เดือนไปเป็นต้นไปนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้ต้นเราแข็งแรงได้นะครับหรือต้นใหม่ที่ปลูกซ่อมก็จะทำนะครับพอทำแล้วมันก็จะมี ลำต้นอวบอ้วนในลักษณะเช่นนี้ นะครับแล้วก็มียอดพุ่งยอดยาวนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นตั้งแต่ต้นนะครับตอนนี้ก็ต้นก็เหมือนกันนะครับช่วงใบไม้ผลินี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า ต้นนั้นมันมีการเจริญเติบโตนะครับแบ่งกิ่งแบ่งก้านอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงแล้งนี้สิ่งสำคัญที่เราจะเป็นต้องทำนะครับก็คือ การพูนดินนะครับหรือการทำเนินดินให้กว้างขยายทรงขยายดินบริเวณโคนต้นให้ขยายออกไปแล้วนะครับ กิจกรรมอีกการหนึ่งที่สำคัญก็คือการบำรุงต้นให้อวบอ้วนให้สูงใหญ่นะครับวิธีทำก็ทำไม่ยากเลยนะครับก็คือใช้ปุ๋ยเคมีที่ท่านมีอยู่นะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ท่านมีอยู่แค่นั้นเองนะครับอาจจะ ซ้ำๆกับรายการที่ผมเคยทำล่วงหน้าแล้วก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้จักก็คือทรงพุ่มนะครับ ก็คือใบไปถึงไหนกิ่งไปถึงไหนรากก็ไปถึงนั่น นะครับอย่างที่ผมถ่ายทำให้ท่านผู้ชมมองเห็นขณะนี้นะครับผมเอาไม้แหลมปักทิปักเอาไว้ เพื่อให้ท่านผู้ชมมองเห็นว่าปลายใบมันอยู่ตรงไหนรากของมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับเสร็จแล้วถ้าเราจะให้มันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็เราจะต้องทำรากของมันนั้นให้ยืดยาวออกไปทุกครั้งที่รากพุ่งยอดก็พุ่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องใส่จาก ห่างจากปลายใบนะครับหรือห่างจากปลายทรงพุ่มออกมาอย่างต่ำก็6นิ้วหรือ1คืบนั่นเองนะครับ พอดีครูป้อนก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็คงจะมองเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูอัตราส่วนส่วนผสมนะครับ ปุ๋ยเคมีที่เราใช้ นะครับก็คือใช้สูตร15 15 15 สูตรเสมอนะครับ3กิโล แล้วผสม 4600 หรือยูเรีย 1 กิโลอัตราส่วน3:1 นั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้ไม้แหลมไม้ไผ่นะครับปลายแหลม เราก็ห่างจากทรงพุ่มนะครับตรงนี้ทรงพุ่มนะครับเราก็ห่างจากทรงพุ่มมา1คืบก็คือประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ห่างจากทรงพุ่มมานี้เราก็ขยับหลักออกมา ขยับหลักออกมาในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ พอเราขยับหลักออกมานี้ก็คือไม้แหลมที่เราจะปักออกไปนี้ก็จะมีเส้นรอบวงประมาณนี้ซึ่งเราจะต้องปักทิ่มลงไปนะครับ ประมาณลึกประมาณ นะครับ 2-3 นิ้ว1 นิ้วแค่นั้นเองนะครับจะแล้วแต่ว่า ถ้าจะมีกำลังขนาดไหนก็ปักทิ่มลงไปนะครับอาจจะเป็นครึ่งวงกลมหรือวงกลมก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วในรอบต่อไปแล้วก็มาทำครึ่งวงกลมที่เหลือ เราก็จับเข้ามา1กำมือใหญ่ๆเสร็จแล้วเราก็หยอดลงไปนะครับ ตรงบริเวณที่เรา เจาะเอาไว้ เสร็จแล้วส่วนที่เหลือเล็กน้อยเราก็จะหว่าน เพื่อล่อรากในลักษณะนี้ นะครับ หลังจากนั้นทำอย่างไร หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำนี่นะครับ ใส่ลงไปใน จุดที่เราหยอดปุ๋ยลงไปนั้นนะครับเพื่อให้ยูเรียนั้นเกิดการละลายครับท่านผู้ชม ส่วน สูตรเสมอนั้นจะละลายช้ากว่านะครับและมันไม่มีการระเหิดออกไปก็ไม่ต้องห่วงอะไร หลังจากที่เรา รดน้ำตรงจุดที่เราฝังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รดน้ำส่วนที่เราโปรยปุ๋ยไปข้างหน้าโรยปุ๋ยไปข้างหน้านี้นะครับให้มันละลายเช่นเดียวกันนะครับเป็นการล่อรากให้มันรู้ว่าอาหารอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมันก็จะ ยืดรากแผ่รากออกมาหากินเองเทคนิคนี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรา ยอดพุ่งยอดยาวต้นโตไวโตเร็วไม่จำเป็นรอถึง3ปีนะครับมันก็จะมีผลผลิตให้ท่านผู้ชมได้ชื่นใจอย่างที่ ผมได้ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นแล้วว่านะครับต้นอะโวคาโดของเรานั้นก็สามารถผลิดอกออกผลได้โดยไม่จำเป็นต้องรอถึง3ปี นะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับได้ผลอย่างไรแล้วก็นำมาแชร์กันขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ